ร้านคำหล้าไม้เก่าวันนี้มีจัดส่งชุดวงกบประตูหน้าต่างและฝาไหลจำนวน สิบสี่ ชุดครับ รายการนี้ผลิตจากไม้เต็งและไม้มะค่าโมง โดยลูกค้านำรถมารับสินค้าเองที่หน้าร้าน และจะนำไปใช้งานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำหรับรายการนี้จะประกอบด้วยชุดประตูพร้อมวงกบบานคู่ไม้มะค่าโมง ประตูขนาด แปดสิบคูณสองร้อย เซนติเมตรจำนวน สอง บาน วงกบบานคู่ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบคูณสองร้อย เซนติเมตร ชุดประตูบานเปิดเดี่ยวไม้เต็งขนาด แปดสิบคูณสองร้อย เซนติเมตรจำนวน สาม ชุด ชุดหน้าต่างบานเปิดคู่และบานเปิดเดี่ยวไม้เต็งจำนวนรวม เจ็ด ชุด และชุดฝาไหลไม้เต็งขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร รวม สาม ชุดครับ ไม้เต็งเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้นานหลายปีครับ จุดเด่นของไม้เต็งคือ มีเนื้อไม้ที่เนียนละเอียด ทนต่อความชื้นและแมลงศัตรูไม้ได้ดี เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง เพราะไม้จะมีอัตราการยืดหดน้อยครับ หากท่านใดสนใจสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือส่งเป็นแบบและขนาดของประตูหรือหน้าต่างมาให้ทางร้าน